สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดน มื้อนี้ได้แกงอ่อมฮ้อนๆ มาสู่พี่น้องครับผม มีผักใส่ มีผักหยังก็ใส่ลงไปฮะ ผักรวมเด้อพี่น้องเด้อ เอาช้อนข่อยคือเปิ้นอันนั้นนะครับ มาครับมา หาปูหาปลามากินนำกันพี่น้อง กับบรรยากาศหนาวๆ ครับ มื้อนี้บรรยากาศฮ่องกงหนาวครับ อุณหภูมิลดลง หนาวมาแต่เมื่อวานนี้กับมื้อนี้ เขาว่ามันจะหนาวอยู่ประมาณ 3 มื้อนะครับผม 3 มื้อ 3 มื้อ แต่ว่ามันก็หน้าหนาวอะเนาะ มาครับนี่ แกงอ่อม ซดน้ำฮ้อนๆ ครับ ใส่บักเขือ ผักชี ผักคุณเลิศนะครับผม ควนหอยๆ อยู่ ต่อนไก่ใหญ่ๆ คือเก่าครับ สไตล์ LuiNee ต้องต่อนไก่ใหญ่ๆ โอ้ แซ่บนัวลึกขนาด ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวเหมือนเดิมและเช่นเคยนะจ๊ะ มีผักนะ ผักรวมอีหลี เอ้ย ขอโทษครับ ลูกโดด ต่อนไก่ยังไงครับ เปิดด้วยมือ แต่อยู่ไสกะขาดบ่ได้เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บจนยำปากของดังก๊อดเลย ยำปากน้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเผ็ดแกงอ่อมนะครับ <laughs> โอ้ยเนาะ ต้องบินกับบิน ต้องระวังเลยพี่น้อง ยำปากได้แผลละ มื้อนี้กินข้าวบ่คำใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เกือบยำอีกละ ซดน้ำโกโก้ เข้ากันกับบรรยากาศ อากาศหนาว โอ้ย แสบปาก เมนูถาดเดียวคือเก่าพี่น้อง ฮ้อน ผักอีตู่ หนาวกว่าบ้านเฮาครับ ฮ่องกง ทันได้หนาว บ้านเฮาหนาวมา สายๆ มาฮ้อนเด้พี่น้องเนาะ บ้านเฮาน่ะ แต่อยู่นี่บ่แม่นเด้อครับ อยู่นี่คันหนาวก็หนาวเบิดมื้อเบิดคืนพุ้นเด้ <laughs> คันเพิ่นได้หนาวอะ ยำปากเบิดแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ก็แซ่บคือเก่าล่ะครับ คุยผัก ใส่ข่าพร้อม หน้าหนาวมานี่เขาเจ้าจะซ่อมแซมบ้านก่อสร้างครับผม เฮ็ดถนนหนทางไปแน่ละ เฮ็ดบ้านคนแน่ครับ ต่อนไก่ยั่วๆ ขออนุญาตเห็นนะครับ อากาศหนาวเราต้องกินอีหยังร้อนๆ พี่น้อง มันค่อยสิอุ่น กินลงกะ <coughs> ร่างกายก็ได้รับความอบอุ่น กินมันอิ่ม กินข้าวอิ่มร่างกายก็สิอุ่นตั๊วครับ กินช้าแน่พี่น้องเอ้ย ย่านมันหย่ำปากเป็นแผลที่หม่องเก่านั่นไหมครับ เผ็ดพอดีครับ เผ็ดพอดีแซ่บ ต้องให้เผ็ดหลาย มันแสบท้อง พี่น้องได้หยังกินแน่ครับ เอามานั่งกินเป็นหมู่กันนะครับเด้อ แซ่บๆ กันคือเก่าเหรอครับ สายกิน ซุปบักเขือ เฮ้ย จะแม่นแซ่บนัว สมชื่อแกงอ่อมอีหลี กินข้าวได้หลายพร้อม ลื่นคอ <coughs> คันได้กิน <coughs> แนวกินบ้านเฮา แซ่บพี่น้อง อาหารอีสาน ผักเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเบิดแล้ว มันดีอยู่พี่ ไปเล็มหลังกล้องให้เราพี่น้อง มาฮอดหม่องกินแล้วครับ เหมือนเดิมครับผม กินบ่เบิดแบบใด เว้าบ่สุภาพแบบใด อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ บ๊ายบายครับผม